สวัสดีครับ เช้านี้เราก็อยู่กันที่เมืองตราดนะฮะ เมื่อคืนผมพักที่โรงแรมเนี่ยตราดซิตี้โฮเทลข้างหลังผมนี่นะฮะ ตอนนี้ก็6 โมงเช้าครับ ตื่นมาก็เดี๋ยวว่าจะไปวิ่งสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปชมเมืองตราดรอบๆนี้กันนะฮะ ว่าถ้ามาตราดแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ขึ้นเกาะ เราจะเที่ยวในตัวเมืองเนี่ยมีที่ไหนเที่ยวได้บ้างนะฮะ ก็ ใกล้ๆที่ผมพักเนี่ยมันจะมีสวนรุกขชาตินะฮะ เป็นสวนที่คนตราดเขาก็จะไปวิ่งกันตอนเช้าๆนะฮะ เป็นสวนสาธารณะนะครับของฝูงบิน 207 นะฮะ ถัดไปนะครับตรงไปในตัวเมืองเนี่ยมันจะมีอนุสาวรีย์ร.5 นะครับ แล้วก็ถัดไปหน่อยก็จะเป็นศาลหลักเมืองสไตล์แบบจีนนะฮะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูกัน เช้าๆอย่างนี้ก็รู้สึกว่ารถเยอะมากนะฮะ โอกาสดีมากเลยครับเช้านี้ สุดยอดเลย ผมกำลังมุ่งตรงไปที่สวนรุกขชาตินะฮะ อยู่ใกล้ๆ วิ่งมันกลางถนนเลยครับ <laughs> ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย ผมคิดว่าสวนน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ โอเค ผมว่าผมถึงแล้ว ข้างหน้าผมเอง ผมว่าสวนตรงนี้มันเคยเป็นสนามบินมาก่อนนะฮะ ของกองบิน 207 แล้วเขาก็มาปรับให้เป็นสวนสาธารณะ ผู้คนชาวจังหวัดตราดนะฮะ สามารถเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจมาวิ่งกันได้ครับ ได้ออกกำลังกายได้สูดอากาศบริสุทธิ์ในเมืองหลายๆเมือง ควรจะมี ตรงนั้นเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดตราดนะ อยู่ตรงนั้นเอง นี่มีสนามฟุตซอลด้วย สนามแบดนะฮะ สถานีตำรวจก็อยู่ตรงนี้นะฮะ สวัสดีครับ สวนรุกขชาติจังหวัดตราดนะฮะ ข้างในมันจะเป็นบ่อน้ำ ใหญ่ๆนะฮะ น่าจะประมาณโลนึงได้ แล้วก็คนก็มา วิ่งออกกำลังกายกัน เดี๋ยวผมวิ่งสักรอบสองรอบแล้วกัน อ๋อ โหบ่อใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เข้ากล้องเข้ากล้อง นะฮะมีคนมาวิ่งเหมือนเราหลายๆคนเลยนะฮะ การออกกำลังกายนี่สำคัญจริงนะฮะเอ๊ะมันมีวงใหญ่ด้วยนะผมไปวงใหญ่ดีกว่า ปกติเวลาผมวิ่งถ้าเป็นในลู่เนี่ย ผมมักจะวิ่งทวนเข็มนะ ตามคนอื่นๆเขาผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมคน ต้องชอบวิ่งทวนเข็มกันด้วย แต่ว่าก็เพื่อให้มันโฟลว์นะฮะแล้วก็ วิ่งไม่ไปชนกับคนอื่นเขาผมก็ วิ่งตามคนอื่นเขาเนี่ยแหละ โอ้ผมว่าเผลอๆรอบหนึ่งนี่ น่าจะมากกว่า1 กิโลนะเพื่อนๆใช้ได้เลย โอ้ผมเห็นแล้ว ข้างหลังผมนะฮะเป็นรันเวย์นะครับอันนี้ก็คือที่ผมบอกว่าเขาเคยใช้เป็นสนามบินมาก่อนนะฮะไฮไลท์หนึ่งของที่สวนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปวิ่งกันตรงนั้นดูมีคนวิ่งกันเยอะแยะเลย คำถามต่อมาคือ ผมจะข้ามไปยังไงเนี่ย ทางดินนี่คือแบบว่า เละตุ้มเป๊ะนะฮะ แล้วก็ แต่คนเข้าไปตรงนั้นได้เขาคงเดินอ้อมหรอมั้งคิดว่านะแต่เราก็ ไปทางที่มัน คนธรรมดาไม่ไปดีกว่านะฮะเราไปทางนี้กัน เดินตาม สันบ่อไปเลยนะฮะ ก็ ไม่ได้แคบสักเท่าไหร่นะฮะเดินได้ไม่เสียวมาก เคยเสียวกว่านี้มาเยอะแล้วครับ บนพวกยอดตึกอะไรพวกนี้นะ <laughs> บรรยากาศดีนะเนี่ยเช้านี้ เหมาะกับการออกมาวิ่งมากเลยนะฮะแต่แดดเริ่มร้อนแล้ว 7 โมงแล้วละมั้ง มาถึงแล้วนะฮะอันนี้ก็คือ ลานบินนะครับ ผมไม่รู้เขายังใช้งานกันอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่ผู้คนก็มาออกกำลังกายกันได้นะครับ เราวิ่งบนรันเวย์นี้กันต่อนะฮะ ลื่นๆเหมือนกันนะครับเนี่ยมัน เมื่อคืนฝนตกนะฮะวิ่งไป ต้องระวังให้ดีว่าฟันมันจะลงไปกระแทกกับพื้นนะ
สุดถนน แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปผ่านร้านเฟื่องฟ้าไปเจอสี่แยก แยกหลวงเลี้ยวซ้ายก็เจอรัชกาลที่5
ครับ
เวียนรอบสนามหลวงหนึ่งรอบแล้วจะเจอพิพิธภัณฑ์และเจอโรงเรียนครูวัดโรงเรียนครูวัดอยู่ตรงนั้นแหละใกล้ๆกัน <laughs> จ้าหนูนั่นนี่หนูไปนี่นะนี่เลี้ยวซ้ายนะ
อ่าฮะ ได้ครับ อ๋อขอบคุณมากครับคุณหวาน
ไม่นานก็เจอสี่แยก
ฮะ
แล้วก็ซ้ายพอซ้ายนี่ก็เป็นศูนย์ราชการละมีศาลากลางมีโรงพักมีอะไรพวกนี้
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับนะครับ
นะครับครับ ครับ
ก็ได้คนแนะนำมาเยอะแยะเลยนะฮะเส้นทางไปจากสวนลูกชาติไป อนุสาวรีย์ร.5นะฮะเขาบอกว่าทางนี้สั้นกว่าทางที่ผมจะไปตอนแรกนะฮะ เราลองไปกันดูครับเจอวงเวียนแล้วเลี้ยวขวานะฮะ เจอวงเวียนแล้วเลี้ยวขวา ดูแล้วใช้เวลาเดินประมาณ17 นาทีนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้เดินไงครับผมวิ่ง เนี่ย1 นาทีก็ถึงแล้ว บ้าจริงอะไรจะเร็วขนาดนั้นนะฮะ ถึงแยกแล้วก็เลี้ยวขวาต่อ เพกไนจีนะฮะเราลองเข้าไปสำรวจดูกันว่าข้างในมีอะไรนะฮะ เป็นศาลเจ้าแบบสไตล์จีนนะฮะ เจ้าพ่อเสือ โจ ซือกงฮะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ เทพจีนอะไรมากเท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่ก็รู้ทั่วๆไปเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมฮะ กวนอูเทพเจ้ากวนอูอะไรพวกนี้นะฮะคือเข้าใจว่าพวกนี้เป็นเทพเจ้าที่มีมาก่อนที่ศาสนาพุทธจะเข้ามาในประเทศจีนนะฮะเขาจะนับถือพวกบรรพบุรุษกัน เจ้าแม่อะไรพวกนี้กัน ข้างในก็ เป็นสไตล์ของศาลเจ้าจีนทั่วไปนะฮะ ผมเจอแล้วเทพเจ้ากวนอู นะฮะเจ้าพ่อกวนอูอันนี้ปิ๊กเตาแชกุลนะฮะนี่เจ้าพ่อกวนอูหน้าแดง จำได้นะฮะ เทพเจ้าสงครามนะฮะ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนะฮะเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงกลางแล้วก็เจ้าแม่ทับทิม อันนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกันแฮะหนำซึงแชกุล อันนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เพราะจีนเขาก็มีเทพเจ้าอยู่ เยอะแยะเหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ เราไปกันดีกว่า ไปที่ อนุสาวรีย์ร.5 กันต่อครับ เราเห็นอนุสาวรีย์อยู่ไกลๆแล้วครับอยู่ข้างหน้าผมนี่เอง เขามีงานกันนะฮะ ใส่ชุดเหลืองมากันเต็มเลยนะฮะมีทำพิธีได้ทำเสร็จกันแล้วนะฮะ ทำพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะเรามาถูกวันเลยนะครับเขาเพิ่งถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยไป เดี๋ยวเราไปดูข้ามไปดูกันนะฮะ ดีครับดีครับ โอ้อนุสาวรีย์ตั้งอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดเลยฮะ อนุสาวรีย์ร.5 นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ถ้าจะมาจังหวัดตราดเที่ยวในเมืองฮะก็มาเที่ยวชมกันได้นะฮะก็ตั้งอยู่หน้าศาลากลางเมืองเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปที่ศาลากลางเมืองต่อ แล้วใกล้ๆนี้มันจะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะผมเห็นอยู่ในแมปเป็นพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดตราด
เลี้ยวหลังเลี้ยวขวา
ครับ
อือฮึ
แล้วก็ตรงนั้นก็คือจะมีรูปวาดภาพเขียนตามกำแพงเยอะ
ขวา ใช่ ใช่
ใช่
แยะเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ใช่มีเป็นสิบก็มีตรงนี้
เดินไปเมืองได้เลย กันก็ได้ค่ะแล้วมันก็สวย
ศาลหลักเมืองแล้วก็วัดโบสถ์ในบริเวณจังหวัดเนี่ยนะคะ
ครับ
ตรงศาลเจ้าพ่อไปตรงเนี้ยไม่ไกลถ้าเดินไปก็
แวะ
ทะลุกันถึงกันหมดแถวแถวเนี้ย
โอเคได้เลย
ศาลหลักเมืองแล้วก็จะเป็นวัดโบสถ์
แค่ถ่ายรูปก่อนแล้วเขาจะไปแล้ว
<laughs>
แกก็แนะนำมาว่าตรงนั้นจะมีเรือนจำอยู่นะครับแล้วก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังตรงกำแพงเรือนจำนะฮะ ซึ่งเขาวาดเอาไว้สวยงามนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วก็ใกล้ๆจะมีพิพิธภัณฑ์สถานนะครับของตราด แล้วก็ถัดไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะฮะที่เราตั้งใจจะไปกันตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ ก็ถามเจ้าถิ่นเนี่ยฮะเราก็จะได้รู้ว่ามีที่ไหนที่เที่ยวบ้างนะฮะในตัวเมืองจริงๆก็มันก็จะอยู่ในแถบละแวกนี้หมดเลยนะ วิ่งวิ่งนี่ต้องดูด้วยนะฮะรถมาเฉี่ยวมาชนนะ ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดี ถึงแล้วนะฮะ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์สถานของตราดนะครับสวัสดีครับ อันนี้ใช่พิพิธภัณฑ์ใช่ไหมครับ อ๋อโอเคเราถึงกันแล้วนะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์เรือนไม้นะครับ ทรงไทยเลยอันนี้เปิดหรือยังนะครับ
คะ
เปิดหรือยังฮะ
ยังค่ะ
อ๋อเปิดกี่โมงครับ
วัน นี้จะเปิด9:30
9:30นะฮะโอเค
ใช่ค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยว 9:30เรามากันใหม่นะฮะแต่ระหว่างนี้พาไปดูภาพเขียนตรง ริมกำแพงของเรือนจำก่อนนะฮะแล้วก็ไปตรงศาลหลักเมืองก่อน นี่ไงเพื่อนๆ มันคือที่ผมวิ่งผ่านมานั่นแหละ แต่ว่า คือผมเห็นแค่ไอ้สี่รูปตรงฝั่งนี้ไงไม่ได้เดินไปฝั่งนี้ต่อ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเมืองตราดนะฮะ ศาลหลักเมืองอันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปนะฮะวัดอ่าวสลัดนะฮะ คีรีวิหารพิพิธภัณฑ์สถานเมืองตราดนะ อันนี้คือที่เรา ไปมาเมื่อกี้นี้แต่ว่าเขาปิดนะฮะยังเดี๋ยวต้องรอ 9:30 ถึงจะเปิดวัดบุปผารามนะครับ วัดโยธานิมิตร เจดีย์ สามท่านเจ้าคุณพระจมน้ำเขาระกำ ป่าชายเลนบ้านระแนะสะพานวัดใจน้ำเชี่ยวนี้จุดชมวิวเกาะช้างนะฮะเกาะขายหัวเราะเหมือนในการ์ตูนขายหัวเราะจริงๆด้วยนะ มีแค่ต้นไม้กับเกาะนะหาดทรายดำอันนี้หลายๆคนแนะนำให้ไปนะประภาคารแหลมงอบนี่ก็น่าไปไม่ต้องขึ้นเกาะนะฮะหอนาฬิกาในอดีตจังหวัดตราดศาลาราชการุณกรมหลวงชุมพรศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอ๋อพระเจ้าตากสินเคยมากอบกู้เอกราชที่เมืองตราดด้วยนะเกินเลดีตังกัมปลิต อันนี้เป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราวของการประกาศอิสรภาพจังหวัดตราดนะ คนที่วาดภาพพวกนี้คือสมเกียรตินะฮะเขาเขียนลายเซ็นเอาไว้ตรงริมภาพ ผมเดินผ่านร้านอาหารยามเช้าของจังหวัดตราดมาหลายร้านแล้วไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งโจ๊กข้าวต้มนะฮะของกินเยอะแยะไม่เบานะฮะจังหวัดตราด นี่มี ว่าแล้วก็มีนี่ฮะกล้วยปิ้งนะฮะมีมันปิ้ง ดูท่าน่าจะอร่อย ครับร้านข้าวแกงร้านบ้านกฤษณานะฮะมีของกินเยอะแยะตั้งแต่เช้าเลยครับ เห็นแล้วครับเจอแล้วครับเพื่อนๆ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดนะฮะ ศาลหลักเมืองตราดนะฮะจะมีลักษณะที่โดดเด่นนะฮะก็คือว่าของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบเก๋งจีนนะฮะซึ่งแตกต่างจากศาลหลักเมืองของอำเภออื่นๆนะฮะจังหวัดอื่นๆเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่นี่ครับมาขอพรมาอะไรกันได้นะครับเงินเงินทองทองสุขภาพ การงาน นี่เลย เสาหลักเมืองครับอันนี้เลยที่เขาเรียกกันว่า ส่วนใหญ่แต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปครับบางที่เขาก็จะใช้พวกอิฐหรืออุปกรณ์วัสดุจากในพื้นที่นั้นๆนะครับบางที่ก็จะใช้เป็นที่แพร่นะครับก็จะใช้เป็นไม้สักครับส่วนอันนี้ถัดมาครับ คือเสาศิวลึงเขาบอกขุดเจอนะครับที่เมืองนี้โบราณวัตถุที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ก็อยู่คู่บ้านคู่เมืองตราดมานานแล้ว ผมใส่รองเท้ามาเดี๋ยวผมถอดก่อน อ๋อนี่เขาจะให้ปักธูปแต่ละที่ทีละดอกนี้ใช่ไหมฮะ มีประตูซ้ายนะฮะหนึ่งดอก อันนี้ประตูขวาอีกหนึ่งดอก สไตล์จะคล้ายๆกับศาลเจ้าที่ผมเข้าไปก่อนหน้านี้นะมีขันน้ำมนต์นะ คือเขาจะมีเทพเจ้า3จุดเหมือนกันเลย อันนี้ ไฉซิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะฮะอันนี้เซียอึ่งกงครับอันนี้คือเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเห็นมาครับอันนี้เป็นอันสุดท้ายกำเทียงไต่ตี้เทพเจ้าแห่งปัตตภี เรามาเสี่ยง CMC กันดีกว่านะครับว่าจะได้เลขอะไรออกมา เนาะ หล่นมาแล้วนะครับ2อันเลย2อันนี้ถือว่าไม่ได้หรือเปล่า โอเคเบอร์4นะฮะ เบอร์4นี่เลขไม่ค่อยดีนะครับเพราะ4มันพ้องเสียงกับ C นะฮะเราลองไปเช็คกันดู ใบที่4นี่นะฮะใบที่4ใบที่4ความยากลำบากเหลือแสน จะตกถิ่นใดฐานใดให้ขาดแคลนเฝ้าแต่เคืองแค้นอยู่มิรู้วายจะกินนอนร้อนใจไม่มีสุขมีแต่ทุกข์เพิ่มพูนไม่สูญหายเหล่าศัตรูแห่ล้อมรอบกายทายว่าร้ายจงเร่งระวังตัวถามหาลาภล้วนยากลำบากล้นแต่ความเป็นนั้นพ้นขอที่ชั่วถ้าถามพวกลูกหนี้ที่พ้นพัวว่ามืดมัวไม่ประสบถามถึงชู้คู่เคียงจะเลียงพักอย่าได้ฝักใฝ่ไม่เห็นแต่แก่นสารมีแต่ร้ายร้อนทำให้รำคาญสงบการยั้งสติตรึตองเอ่ย ดูจะเป็นคำทำนายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสมกับเลขเบอร์4ที่ได้เลย <laughs> มีวิธีสะเดาะเคราะห์ยังไงบ้างเนี่ย ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ไม่ต้องขออะไรครับเวลาที่ผมมาวัดหรือมาอะไรพวกนี้ผมไม่เคยจะขออะไรอยู่แล้วนะเพราะว่าไม่ใช่ว่ามีหมดแล้วนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะขอไปทำไมนะเพราะเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรอยู่แล้วนะเดี๋ยวเรากลับที่พักกันดีกว่า ร้อนละ อ๋อวัดโยธานิมิตร อยู่ใกล้ๆกับศาลหลักเมืองเลยเขาบอกว่าสร้างมาพร้อมๆกันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นวัดอารามหลวงนะฮะของจังหวัดตราดโอ้ดูสวยงามฮะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่านะฮะโบสถ์น่าจะเปิดแล้วนะ เอ๊ะยังล็อกอยู่ เอ๊ะหรือว่าเข้าด้านหน้าได้ นี่เป็นประตูหลังด้วย น่าเสียดาย มันล็อกนะฮะเพื่อนๆเข้าไม่ได้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขามีเวลาเปิดปิดหรือเปล่าผมมาเช้าไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะไว้ต้องลองมาใหม่อีกทีนึงตอนเวลาอื่นนะครับ งั้นเดี๋ยวเราวิ่งกลับโรงแรมกันเลยดีกว่า ว้าวมีไอติมไข่ทองด้วยครับ ผมข้ามตรงทางม้าลายแล้วเนี่ย อ๋อตรงนี้มีตลาดด้วยนะฮะ กบ ปลาไหล ปลา ส่วนใหญ่มันจะเป็นของสดนะฮะ คงไม่ได้ซื้ออะไร ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ที่เที่ยวในตัวเมืองตราดนะฮะณตอนเช้าที่ผมไปสำรวจมานะฮะแล้วเดี๋ยวมีที่เที่ยวไหนที่จะไปในวันนี้ต่อนะฮะก็เดี๋ยวตามกันมานะฮะเช้านี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ